สลามอะลัยกุมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้พิเศษครับซารานอง ฮาลองชิล วันนี้เรามาร่วมงานเปิดร้านใหม่ของสยามยกล้อ วันนี้ผมมาคนเดียวเพราะว่าฟาฮัดอู้ฮะ เห็นบอกติดงานที่อื่นไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวจะไล่ออกจากคลิปแล้ว
ฮัลโหล ทำไมไม่มา วันนี้ grand opening ชาวเลเนี่ย ไปรับงานนอกอีกแล้วนะ อ่ะ โอเค แค่นี้แหละไปกุ้มครับ แม่วันนี้มาฉายเดี่ยวนะ คุณบกเขารับงานนอก สงสัยต้องแยกทางกันละ วันนี้เรามางาน grand opening ที่มาบุญครองนะ ของชาวเลซีฟู้ดเขามาเปิดบนนี้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง อ่ะ วันนี้เรามาเป็นแขกนะ ต้องลงทะเบียนนิดนึงเพื่อที่ได้ของที่ระลึก
เออ
เอ้า
ไหนบอกไปงานอื่นนะ
คุณก็เหมือนกัน ไปไหนมา
ผมมางานนี่สยามยกล้อเขา grand opening
ผม ผมมานี่ ชาวเล grand opening เหมือนกัน
อ้าวแล้วทำไมมันที่เดียวกันอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่มาพร้อมผมไปเลยล่ะ
เออ
ที่นี่ที่ไหนนะ
ที่นี่เราอยู่ที่มาบุญหนอง
เอาอีกแล้ว มุกเดิมอีกแล้ว มาบุญครอง
โอ้โหคุณไม่ให้ผมเล่นตับสองเลย
อ่า ไม่พอแล้วมันซ้ำ
เออยังมีมาบุญบึงมาบุญบ่อมาบุญตลิ่งไม่เอานะ
อ่าที่นี่ชั้นสามนะมาบุญครองสยามยกล้ออ่า
มาบุญครองครับ เออวันนี้ต้องบอกว่าซารานองของเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะฮะมาร่วมงาน
อ่า
grand opening
โอ้โห
นะฮะของร้านสยามยกล้อและร้านชาวเลซีฟู้ด
เขาเชิญมาคนละที ก็เลยมาชนกันแม่
เออ นะแต่ไหนๆก็มาพร้อมกันละ
ก็
ก็ทีเดียวไปเลย
ลุยสองล้านเลยดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามของมาบุญครองโซน
อ่า มาบุญครอง
ขนมหวาน
อ่าตรงข้ามกับร้านอาหารดังๆ
นะฮะ ใช
ร้านขนมหวานดังๆอ่า
่ นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านสยามยกล้อเดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานเปิดตัวกัน
อ่า โอเค
ครับผม
ประสบการณ์นับหลายปี ด้วยดีกรีความอดทนเก็บเกี่ยวความรู้ใส่ตน มันขยันมานะฝึกฝน กลั่นกรองเป็นรสชาติเป็นอาหาร เจตนาจะยกเลมาเสิร์ฟมาเปให้ลองลิ้ม สร้างสรรค์เมนูด้วยยิ้ม มิตรภาพมาพร้อมรับรองอิ่มต้อนรับ ด้วยหัวใจเพื่อคนไทย ยกเอาบรรยากาศให้ลูกหลานของเราได้เห็นความสุขในครั้งเก่า ดำรงเอาไว้ให้มีต่อไปศีลธรรมไมตรีพวกเรา สยามยกล้อคือความอร่อยบนความสัมพันธ์โรงเตรียมย้อนยุคในวันนั้นบรรยากาศวันวานมาสู่วันนี้ สยามยกล้อรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาอร่อยได้ทุกวันสืบสานสัมพันธ์เธอฉันพบปะสังสรรค์ในที่แห่งนี้ เรายินดีเชิญน้องพี่ มาสุขีสโมสรความสุขที่ได้ลิ้มลองสบายสบายสไตล์พี่น้องเกรงใจไม่ต้องเจ้าของจริงใจไมตรี สยามยกล้อคือความอร่อยบนความสัมพันธ์โรงเตรียมย้อนยุคในวันนั้นบรรยากาศวันวานมาสู่วันนี้ สยามยกล้อรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาอร่อยได้ทุกวันสืบสานสัมพันธ์เธอฉันพบปะสังสรรค์ในที่แห่งนี้
อันนี้จบพิธีการช่วงแรกของร้านสยามยกล้อ
ครับอ่า
อ่ามากินกันได้นะใครมาเดินมาบุญครองหิวชาหิวกาแฟ
ครับครับ
โรตีขนมหวาน
อ่าต้องบอกว่ารสชาตินี่แบบโบราณกลิ่นอายตามสไตล์ชาวใต้โบราณอ่า
อ่า ครับอ่าเดี๋ยวเราจะมูฟไปชั้นหกไปเปิดตัวของร้านชาวเลซีฟู้ดกันต่อ
อีกช็อตหนึ่งป่ะเดี๋ยว เราไปไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเรา warp ไป
ว้าไปอีกแล้วนะ
ไปฮะ
คนอื่นเขาเดินกัน
ข่าว
โอ้โห
โอ้โห warp มาแล้วฮะอยู่ที่ชั้นหก
เออ อ่า
นะครับบริเวณศูนย์อาหารของ
ครับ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 
เอ็มบีเค
ครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านชาวเลซีฟู้ด
อ่าอยู่ใกล้ๆกับร้าน
โอเคนะครับก็นะครับจุดแข็ง
ที่เราเคยมา ร้านบางโต
เออร้านบางโต
ของเรานั้นนอกจากความ
The Beef
แล้วก็
อร่อยแล้วคือความ
Master
จริงๆร้านนี้เนี่ยเราก็เคยมาถ่ายแล้ว
ซื่อสัตย์นะครับที่ได้มาครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่เชิญ
ร้านชาวเลแต่ว่าเป็น
ซี อีโอ ตัวจริงมาพูด
ที่นู่นที่นู่น
ที่สาขาแรก
บ้างเนี่ยจะรู้สึก
อ่าที่ตอม่อที่เท่าไหร่นั่นแหละ
รู้สึกเขินรู้สึก
อ่าแถวรามอินทรา
แถวรามอินทรา
ขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ
อ่านะฮะก็เดี๋ยว
อ่า
คิวนี้ไม่ได้อยู่ในคิวนะครับแต่อยากจะเชิญ
มาดู วันนี้เขาบอกว่าจัดเตรียมอาหารชุดใหญ่ฟาฮัด
นะครับกาวิยะนะครับมาตรงนี้นิดแล้วกันนะครับผม
วันนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้กินที่นู่นนะ
ขอเชิญนิดเดียวฮะนิดเดียว
ปูคอนโด
โอ้โห
นะครับมา
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แพงด้วยนะคอนโดห้องหนึ่งเนี่ย
คุณก้าว
ใช
เป็นล้าน
บอกว่าขอเชิญ่ท่านกลางนะครับ
แล้วผมไม่มีเงินดาวด้วยวันนี้เขาดาวให้
อ่าได้นะครับ
เออ
อ่ามันตลก
นะครับก็วันนี้ทางกาวิยะ
อ่า
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานเปิด
นะครับเจ้าของชาวเลซี
ครับผม
ตัว
ฟู้ดก็มา
วันนี้เราพูดไม่เยอะนะเพราะเรามาเป็นแขก
เสิร์ฟเองนะฮะมาเสิร์ฟเอง
ใช่เดี๋ยวเรามากิน
อ่า
เลยนะครับแล้วก็ฝาก
อย่างเดียว
มากินอย่างเดียวครับ
ขอบคุณครับครับบอกว่า
ชาวเลยินดีต้อนรับทุกทุกคน เชิญมาชมและเชิญมาแวะเยี่ยมเยียนกัน อาหารทะเลสดอร่อยและครบครัน บรรยากาศสุขสันต์กลางเมืองกรุง ชาวเล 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 ครบครันทุกทุกอย่างอาหารมีมาตรฐานกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกมีบริการจากทะเลสดอร่อยของดีเราบอกกันอัลลอฮ์ผู้สร้างสรรค์ทรัพยากรจากทะเล ชาวเล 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 ชีวิตชาวเล อยู ใน ทะเล อาหารทะเลตั้งใจ มอบไว้ พี่น้องลองชิมลองลิ้มให้ ได้ รอยยิ้มจริงใจ จากชาวเล เฮ้ ชาวเล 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 เฮ้ ชาวเล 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 ชาวเลยินดีต้อนรับทุกทุกคน เชิญมาชมและเชิญมาแวะเยี่ยมเยียนกัน อาหารทะเลสดอร่อยและครบครัน บรรยากาศสุขสันต์กลางเมือง ชาวเล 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 ของดีไม่มีหมดจากพระเจ้าผู้ทรงให้ในท้องทะเลไทยคงไว้ยังสมบูรณ์ยินดีขึ้นบกเราพบทะเลมาฝากและมันอร่อยมากเชิญพี่น้องลองมาชิม ชาวเล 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 ชีวิตชาวเลอยู่ใน ทะเล อาหารทะเลตั้งใจ มอบไว้ พี่น้องลองชิมลองลิ้มให้ ได้ รอยยิ้มจริงใจ จากชาวเล ชีวิตชาวเลอยู่ใน ทะเล อาหารทะเลตั้งใจ มอบไว้ พี่น้องลองชิมลองลิ้มให้ ได้ รอยยิ้มจริงใจ จากชาวเล
โอ้โห อาหารมาเต็มโต๊ะเลยครับฟาฮัด
ก็เหมือนกับที่เราเคยไปกินนะแต่วันนี้มีพิเศษนิดนึง
เออ อืม
อันไหนบอกคุณบก
นี่เลยครับ ลุมพินีคอนโด
โอ้ไม่ใช่ปูคอนโด
นอไม่ใช่ ปูคอนโด
ยิ่งลักษณ์คอนโดไม่ได้นะ
อย่ายุ่งกับเขา
อย่าไปยุ่งเลย <laughs> เออ
เออ นะฮะทำไมถึงต้องไปคอนโดฟาฮัด
ก็คือเขามาเป็นกระป๋องพอเปิดออกมาเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนคอนโด
อืม ไหนดูซิ
อะไรแบบนี้เลยนี่
นี่นะฮะ
นี่
มาทีม ถ้าเปิดไม่ดีมันไม่เป็นคอนโดนะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้อย่างนี้
นี่แหละ โอ้โห จัดเรียงมันเป็นปูส่วนกันเชียง
กากันเชียงไม่อ่ะกันเชียงไหมกันเชียงกันเชียงส่วนที่เนื้อเยอะที่สุดอ่าคือแกะออกมานี่
กันเชียงกันเชียง ใช่โอ้โห กระปุกหนึ่งนี่หลายพันนะ อย่างดีที่เขาส่งออกเลยเนี่ย
เนี่ยส่งออกที่เขาบอกว่าร้านนี้ดังๆเนี่ยก็คือจะดังเรื่องพวกนี้แหละ
ครับผม
อ่าพวกปูม้าแกะ
อืม
ชิมไหม
ชิม เราก็เริ่มที่ปูคอนโดก่อนเลยกัน
เริ่มเลยไฮไลท์
ผมอยากชิมมากเลย
อ่า
โอ้โห นี่แบบเต็มๆเลยนะฮะ ขอสองชิ้น จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่า คูณสองผมก็สาม
นี่นะฮะ หืม
อันนี้ชิ้นหนึ่ง ต้องบอกว่า
ขนาดมันอยู่ในกระป๋องนะฟะฮัทแต่ว่าเหมือนแกะออกมาจากกรรเชียงของมันจริงๆอ่ะอืม
จริงปะเนี่ย นี่เนื้อปูเต็มๆอัดเข้าไป
ชิ้นเบลเลอร์เลย อร่อย มานี่กินได้ทั้งแบบเย็นแบบให้เขาอุ่นด้วยก็ได้เหมือนกัน
ไม่ต้องเปื้อนมือไม่ต้องเปื้อนมือ
อืม
หวาน
อันนี้ปลาอะไร
ปลากระพง
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
แต่ว่าตอนที่เราไปถ่ายก็ได้กินนะ
ได้กิน
เออ แต่เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
คราวที่แล้วก็ตัวใหญ่อย่างนี้แหละมันก็พอ่ๆกันแหละตัวเคืองๆมา
ใช นะฮะ อ่ะช่วยช่วยโอ้โห
ช่วยหน่อย แม่
ราดน้ำปลาเข้าไป
น้ำปลาอยู่ตรงกลางท้องนี่
ใช่ ผมขอซีฟู้ดเนี่ยนิดนึง
ไปแล้วอ่ะ อือหือ อือหือ
มันอร่อยอยู่แล้วแหละ มีต้มยำด้วย
อืมล้างท้องด้วยต้มยำหน่อย
อ่า ร้านอาหารแบบนี้มันก็ต้องมีต้มยำนะฮะ
อืม
มาล้างคอหน่อย
ปลาสดมากเลยนะคุณนะ
อันนี้ก็มีปีกทอดพริกเกลือ
ปีกไก่เหรอ
อ่าไปไก่
อ่า
อ่าฮะ
คนแพ้อาหารทะเลก็มีนะ
อืม แต่จริงๆเนี่ย
อืม
ที่เนี่ยมีนี่ด้วยคุณพายกำลังฮิตเลย กุ้งถัง แต่วันนี้เขาใส่จานมาให้แล้ว กุ้งถังนี่มือไปเลย
อืม
นะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้มีกุ้งอย่างเดียวนะ เรียกว่าทะเลถังแล้วกัน
มีกุ้งมีหอยมีปลาหมึกอะไรเต็มไปหมด
อืม นะฮะ มีธัญพืชด้วยข้าวโพดเรียกว่ารวมแล้วกัน
อืม อ่า
นะฮะ นี่ ปู
ปูนี้ก็คือแบบต้องสดๆหน่อย
อืม
แกะหน่อย
หอมมากเลยพัด
หรอ
สีมันเหมือนจะออกต้มยำแต่ไม่ใช่ มันครีมครีมนวลนวล
หรอ อ่าผมจะชิมปลาหมึกหน่อยอืมชัดเนยชัดๆกินกับโรตีนะเข้ามากเลย
อ่าหอมเนย ใช่ กลมกล่อม
กลมกล่อม
อืม นะ ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ที่ชาวเลซีฟู้ดจริงๆของทะเลอ่ะเขามีสดๆ
เยอะแยะเยอะแยะ
แบบว่าเอาเป็นๆเลือกในตู้ได้เลย
อ่า กุ้งแม่นงกุ้งแม่น้ำกุ้งลายเสืออะไรพวกเนี้ยจัดมาเลย
แล้วให้เขาทำ
ก็นะคะฝากร้านชาวเลซีฟู้ดนะคะ ชั้น หก สาขา MBK นะคะ แล้วก็สยามยกล้อนะคะ อยู่ชั้น สาม ไว้ในอ่าไว้ในอ้อมใจของคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าของเราก็คือเน้นอาหารที่เป็นแบบ signature ของไทย ไม่ว่าจะเป็นชั้น สาม หรือชั้นหกเนี่ยก็คือเน้นอาหารไทย แล้วก็ฮาลาลด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าเราปรุงฝีมือเราแบบเราปรุงเองทุกเมนูแน่นอนค่ะ ก็คืออยากให้อ่าลูกค้าท่านใดที่แวะมาเที่ยวห้าง MBK หรือว่ามาแถวสยามนะคะ อย่าลืมแวะมาร้านชาวเลซีฟู้ดแล้วก็สยามยกล้อด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยฟาฮัท
อ่ะ วันนี้ มุสลิมสแควร์นี่อ่า
ครับเป็นแอปสำหรับมุสลิม
เนี่ยอ่า
นะใครไม่มีรีบไปโหลดเลย
รีบไปโหลดนี่จะมาชาวเลมาไม่ถูกเนี่ยเปิดดูได้เลยว่ามุสลิมสแควร์อยู่ตรงไหนมาบุญครองมีร้านอิสลามอะไรที่ไหนบ้างอ่า
นะฮะ ครับ อืม ครับผมนะฮะก็ขอบคุณสำหรับแอปมุสลิมสแควร์
ครับอ่า
นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ไปกดถูกใจเพจซารานอง ฮาลองชิลของเราด้วย
อ่าครับอ่า
ช่อง YouTube ด้วยไปสับตะไคร้กัน
อ่า
อ่ะวันนี้ไปละ เดี๋ยวฟาฮัดเขาจะรีบขึ้นเขาใหญ่
อ่าโอเค
นะฮะ สวัสดีครับ
ก็ใส่กุ้มครับอ่า